AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ AUDI FAMILY นะคะ แล้วก็กับพี่ออโต้นะคะ วันนี้คุณแม่พามาเรียนที่คุ้มมองนะคะ
ทุกคน
เด็กๆก็ร้องกินขนมอยากมาเดินบิ๊กซี คุณแม่ก็เลยพามา คุณแม่จะให้งบคนละหนึ่งร้อย
คุณแม่ดูนะคะหูหนึ่งร้อย
คุณแม่ให้งบคนละหนึ่งร้อยดีไหม
นี่คุณแม่ดูนะคะมันหมุนได้ใช่ไหม
ออดี้ค่ะ คุณแม่ให้งบคนละหนึ่งร้อยดีไหม
ดีค่ะ
ค่ะคุณ อ่างบคนละหนึ่งร้อยเลยนะคะ คุณแม่ให้เลือกเลย อ่ะปาไปเลือกกันเลย งบคนละหนึ่งร้อย
แต่ว่าเลือกของอย่างอื่นได้นะครับ
หนึ่งร้อยเลยค่ะ
หนูที่อยากได้เยอะค่ะ
อันไหนคะ มันเป็นอะไรคะ ลูกอมไอติมได้เลย จัดไป เท่าไหร่แล้วอ่ะสี่สิบเลยนะอันนั้นอ่ะ
สี่สิบสามบาท
ได้ อะไรอีกคะเอาดิ ไม่นี่ไหมไม่ไหมนี่เอาดิไม่ร้องเพลง เอานั้นด้วยเหรออ้าวมันจะมันเกินแล้วนะคะ สี่สิบกับสี่สิบก็คือครบแล้วนะคะ เอาอะไรดี นี่เอาดิอันนี้ไหม ช็อกโกแลต หรือว่าจะเอาไข่ไดโนเสาร์ หรือว่าจะอันนี้ ของเยอะแยะเลย หรือว่าจะอันนี้คะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้
เอาอะไรดีนะ พี่โตอะไร นี่ตรงนี้ก็มีนะคะออดี้
อันนี้นะครับ
พี่โตเร็วๆ
สี่สิบห้าบาท
มีเอฟมีคนอยากบอกว่า ซื้อให้พี่ออโต้บ้างได้ไหม นะคะ นี่ออดี้มัดเมลโล่ก็มีนะคะ อ่า ออดี้เลือกใหญ่เลยนะคะ ได้ปะคืออะไร โหดูชุดหนูนี่แบบเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ นี่ออดี้เอานี้ไหมอ่ะ
คุณแม่
ออดี้
คุณแม่ คุณแม่แต่แต่พอมันเป่าตรงตรงนี้
ออดี้เอานี้ไหมอะข้างในมันจะเป็นอะไรอ่ะ
คุณแม่ พอพอมันเป่า
ข้างข้างในมันเป็นนี่
เป็นอะไร
ลูกอมเยอะๆ
อุ๊ยเอาไปเอาไปแจกเพื่อนไหม
คุณแม่แต่แต่พอเป่านะคะมันจะอันนี้
เออแต่เราห้ามไปปอกก่อนนะเพราะเรายังไม่ได้ซื้อ นี่ออดี้เอาไปแจกเพื่อนไหมคะ ออดี้เนี่ย มันจะเป็นลูกอมมันใหญ่ๆแล้วข้างในจะเป็นอันเล็กๆ
อย่างนั้นมันก็อย่างนั้นก็ไม่ได้ซื้อเยอะสิคะใช่ไหม
อันนี้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบแต่ขนมมันไม่น่ากินมันเป็นของเล่น นี่อ่ะจระเข้อ่ะงับงับ
ฉันล้ำค่ะ
จระเข้ อ่าอุ้ยอุ้ย อุ้ย พี่โตได้ยังคะ
ยังเลยครับ
อันนี้อะไรคะ
แล้วมันทำไมไม่
ไฟฉายแต่ขนมมันน่ากินไหมเราต้องดูอ๋อมันเป็นไอ้นี่ลูกอม
เอาอันใดมั่ง
เป็นลูกอมตรงนี้นะคะ
แล้วทำไมนี้เป็นไฟฉายอะคะ
ไฟฉายเหมือนกัน ก็คือว่าถ้าเอาสองอันนี้ก็คือครบแล้วนะคะหนึ่งร้อยนี เอาสีชมพูสองอันเลยเหรอ
เอาเดียวแค่นี้ค่ะเอาแค่นี้
สีชมพูสองอันเลยเหรอคะ
แค่ค่ะเอาแค่นี้
โอเค
ไปดูพี่โต้กัน
ได้อันนั้นห้าสิบห้าบาท
ไปดูพี่โต้กันเถอะค่ะ
กับอันนี้สี่สิบโอ้หนึ่งร้อยพอดีเลยค่ะ
เอา พี่พี่โต้
ออดี้หนึ่งร้อยพอดีเลยค่ะ
พี่โต้อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยครับ
พี่โตเอาอะไรคะ พี่โตเอาสองอันนี้นะคะ
สอง
หนึ่งร้อยนะคะ ค่าแรงสองวันค่ะ
เฮ้ย
ป่าเราได้กันแล้วไหนออดี้ได้อะไรคะ ขอดูหน่อย อุ้ยได้เป็นอะไร
สีวุ้งวิ
สีชมพูสองอันเลย เป็นลูกอมสองอันเลยนะคะ เป็นไอติมกับอันนี้น่าจะเป็นแบบ ป๊อปป๊อปอะไรนี่แน่
ไว้ฉาย
ของพี่โต้อะกินอันนี้นะคะพี่โต้โตแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยชอบลูกอมอะไรแล้วนะคะ ป่าเดี๋ยวเราก็ต้องพาไปเรียนนะคะ ไปจ่ายเงินกัน อุ้ยออดี้ ไอติมมันหมุนได้ด้วยนะคะ ไหนทำหมุนให้เพื่อนดู โอ้โห กดไอติมกดทั้งไฟฉายเลยนะคะ ชอบไหมคะ แต่วันนี้ต้องตั้งใจเรียนนะคะ
คุณแม่ เคยเห็นใน คุณแม่คะเคยเห็นในคลิปไหมคะเขาเขาจะเต้นแบบนี้นะคะแล้วเขาจะ
อ่ะเต้นโชว์ เต้นโชว์ เต้น เต้นโชว์อ่ะ <laughs> ไปเดี๋ยว
แล้วเขาจะ
เดี๋ยวเราไปเรียนได้แล้วนะคะ ออดี้ค่ะ ป่ะ
ช่วยกด ช่วยกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้
กดแชร์
AUDI FAMILY ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย